สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาวสารส้มแล้วก็เป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้วันจันทร์ที่เจ็ดเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ให้ชื่อว่าธรรมศาสตร์เปื้อนน้ำลายพิธา เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยได้รับเชิญให้ไปกล่าวปราศัยกับนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็ฉวยโอกาสกล่าวอ้างในทำนองว่าจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์เนี่ยเหมือนกับวิถีของก้าวไกล ใช้โอกาสนี้แหละครับในการกดดันในการโจมตีวุฒิสภา โจมตีศาลรัฐธรรมนูญโจมตีระบบและก็กระบวนการยุติธรรม ไปพูดบิดเบือนกติกาตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากทำให้ตนเนี่ยเสียประโยชน์ในทางการเมือง แต่ฟอกตัวกลบเกลื่อนประเด็นสาระสำคัญที่ทำให้ถูกดำเนินคดีถือครองหุ้นสื่อไม่พูดเลย รวมถึงกรณี รัฐสภามีมติไม่เห็นชอบให้นายพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี นายพิธาก็ไปปลุกปั่นสร้างความสับสนด้วยวาทกรรมเสียงข้างมากทั้งๆที่พรรคตัวเองเนี่ยได้สสมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเท่านั้นนะครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาทันที ประการที่หนึ่ง นายเกษมสันต์วีรกุลในฐานะกรรมการศิษย์เก่าคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เกษมสันต์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เชิญพิธาไปพูดในงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ แล้วก็มีการไปกล่าวอ้างว่าจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์เหมือนกับวิถีของก้าวไกล ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งเนี่ยนะครับผมขอยืนยันว่าจิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์ที่ผมและศิษย์เก่าจำนวนมากมีเนี่ยมันต่างจากวิถีก้าวไกลอย่างสิ้นเชิง จิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์ไม่เคยสอนให้พวกเราก้าวร้าว จิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์ไม่เคยสอนให้พวกเราก้าวล่วงและจิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์เนี่ยก็ไม่เคยสอนให้เราเปลี่ยนแปลงสถาบันหลักของชาติแต่อย่างใดไม่มีครับ พิธาเองเนี่ยยังมีประเด็นที่สังคมสงสัยอยู่อีกหลายประเด็นนะครับแล้วก็กำลังโดนตรวจสอบทั้งด้านชีวิตส่วนตัวด้านธุรกิจและก็ด้านการเมือง ดังนั้นพิธาจึงไม่ควรจะเป็นตัวอย่างศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ดีจนกว่าจะได้พิสูจน์ตัวเองให้ได้ซะก่อนนะครับ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยน่าจะตระหนักให้มากกว่านี้ถึงความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ในทางการเมืองและก็ความมั่นคงของชาติ รวมถึงความอ่อนไหวของอารมณ์และก็ความรู้สึกของนักศึกษาและประชาชนในปัจจุบันด้วยนะครับ นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับสันส้มบอกว่านายนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินซึ่งเคยเป็นเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาและก็เคยเป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นฤทธิ์โรจน์บอกว่าอย่างนี้ครับ สมัยที่ผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย เราต่อต้านจักรวรรดินิยมตะวันตก แต่เด็กนักศึกษาสมัยนี้กลับกลายเป็นเหยื่อแล้วก็เป็นหมากเบี้ยขุนให้จักรวรรดินิยมเนี่ยเอาไว้ใช้งานเอาไว้ดิสเครดิตประเทศบ้านเกิดตัวเอง จิตวิญญาณมันต่างกันจริงๆนะครับ นี่เป็นประการที่สอง ประการที่สามครับรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็น รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์บอกว่าอย่างนี้ครับ ก่อนวันที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะไปแสดงปาฐกถาในงานปฐมนิเทศเพื่อนใหม่ ซึ่งคำคำนี้เนี่ยเป็นคำที่นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาใช้กัน งานปฐมนิเทศเพื่อนใหม่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับ มีญาติสนิทท่านหนึ่งหลานสอบเข้าธรรมศาสตร์ได้ ก็โทรมาถามว่างานปฐมนิเทศของธรรมศาสตร์นี้ต้องไปไหมทำไมดูรายการแล้วเนี่ยมันแปลกๆชอบกลแล้วก็ส่งลิงก์มาให้ดู ผมก็เข้าไปดูแล้วก็เห็นรายละเอียดว่านอกจากนักศึกษาใหม่เนี่ยจะได้พบกับอธิการบดี จะได้พบกับรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ จะได้พบกับรองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษาและผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษาแล้วเนี่ยนะครับ ยังจะมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะศิษย์เก่าเนี่ยเป็นแขกรับเชิญพิเศษอีกด้วย ผมก็ตอบท่านไปว่าเป็นงานปฐมนิเทศของมหาวิทยาลัยนักศึกษาใหม่ควรไปนะครับ ว่าที่จริงแล้วเนี่ยทั้งอธิการบดีและก็รองอธิการบดีทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นคนที่ผมรู้จักมักคุ้นทั้งสิ้นแหละครับ และผมก็พอจะรู้ว่าคนไหนยืนอยู่ข้างไหนในทางการเมือง แต่ก็ไม่วายแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงได้กล้าเชิญคุณพิธาเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษและก็ยกเวทีให้คุณพิธาได้แสดงปาฐกถาให้ทั้งอาจารย์และก็นักศึกษาใหม่ที่ต้องเข้าร่วมงานปฐมนิเทศฟังโดยไม่กลัวข้อครหาใดๆทั้งสิ้น จริงๆแล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยจะเชิญศิษย์เก่ามาเล่าประสบการณ์ให้นักศึกษาใหม่ได้ฟังกันเพราะว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีศิษย์เก่าเป็นจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆทุกด้านในอดีต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เคยมีความภาคภูมิใจที่ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ดำรงตำแหน่งประมุขของฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและก็ฝ่ายตุลาการในเวลาเดียวกันนั่นคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งประธานรัฐสภาและตำแหน่งประธานศาลฎีกา การจัดงานปฐมนิเทศเท่าที่ผมเคยมีประสบการณ์ในฐานะที่เป็นผู้จัดเองก็จะมีเชิญศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพต่างๆเพื่อเป็นแบบอย่างและก็เล่าถึงเส้นทางของความสำเร็จให้นักศึกษาใหม่ได้ฟังกัน แล้วก็จะเชิญมาหลายคนนะครับมาอภิปรายพร้อมๆกันเช่นจากภาคการเมืองจากภาคธุรกิจจากภาคราชการจากภาคตุลาการอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเหมือนจะมีอยู่ภาคเดียว แล้วก็มีคนเดียวเท่านั้นแหละครับก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยทีเดียวนะครับ การแสดงปาฐกถาของคุณพิธาเนี่ยแม้ว่าจะมีการให้หลักคิดกับนักศึกษาบ้าง แต่ก็ไม่วายที่จะพูดถึงเรื่องการเมืองซึ่งเนื้อหาก็ไม่ต่างอะไรกับการปราศัยกับมวลชนในจังหวัดต่างๆหลังจากที่ไม่ผ่านการลงมติให้ความเห็นชอบของรัฐสภา ทั้งยังกล่าวเสียดสีวุฒิสมาชิกและก็กระบวนการยุติธรรมของประเทศอีกต่างหาก แต่ที่ศิษย์เก่าจำนวนมากรับไม่ได้เนี่ยนะครับ คือการที่คุณพิธาเนี่ยไปพูดว่าจิตวิญญาณธรรมศาสตร์เป็นวิถีของพรรคก้าวไกล เพราะเมื่อพูดถึงจิตวิญญาณธรรมศาสตร์เนี่ยคงไม่มีข้อความใดที่จะแสดงถึงจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ได้ดีเท่ากับข้อความของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์หรือว่าศรีบูรพาที่กล่าวถึงนักศึกษาแล้วก็บัณฑิตของธรรมศาสตร์เอาไว้ ศรีบูรพาเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ นักศึกษาและบัณฑิตของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองเป็นชื่อเดิมนะครับมทก นักศึกษาและบัณฑิตของมทกเนี่ยมีความรักในมหาวิทยาลัยของเขา ไม่ใช่เหตุแต่เพียงเพราะว่าเขาได้เรียนในมหาวิทยาลัยนี้ เขาได้ใช้วิชาความรู้ไปจากมหาวิทยาลัยนี้ เขารักมหาวิทยาลัยนี้เพราะว่ามีธาตุบางอย่างของมหาวิทยาลัยนี้ที่สอนให้เขารู้จักรักคนอื่น รู้จักคิดถึงความทุกข์ยากของคนอื่นเพราะว่ามหาวิทยาลัยนี้ไม่กักเขาเอาไว้ในอุปทานและความคิดที่จะเอาแต่ตัวรอดเท่านั้น นี่แหละครับคือคำพูดของศรีบูรพา พฤติกรรมของพรรคก้าวไกลและบรรดาด้อมส้มเนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะครับที่สะท้อนข้อความข้างต้นมีบ้างไหมครับ ยังไม่ต้องพูดถึงความเป็นธรรมศาสตร์ที่แท้จริงนะครับว่าจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่พูดโกหกเพื่อเอาตัวรอดต้องไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นพฤติกรรมของความก้าวร้าวรุนแรงหยาบคายต่ำทรามละเมิดสิทธิผู้อื่นรวมทั้ง สถาบันพระมหากษัตริย์ ของด้อมส้มเคยมีใครในพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาห้ามปรามกันบ้างไหมครับ นอกจากไม่ห้ามแล้วเนี่ยยังจะปกป้องแล้วก็สนับสนุนอีกต่างหาก คุณพิธาเองเนี่ยเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพูดไม่จริงแล้วก็พูดความจริงครึ่งเดียวมาหลายเรื่องนะครับ กรณีการกลับมางานศพของคุณพ่อคุณพิธา นี่ก็หนึ่งละ กรณีหาเสียงที่ไปสัญญาว่าจะให้เงินผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาททั้งๆที่รู้ว่ากว่าจะได้ สามพัน บาทต้องรอถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ก็เลือก ที่จะไม่พูด เวลาที่จะได้จริง และยังสามารถเปลี่ยนจุดยืนได้หน้าตาเฉยเลยนะครับเพียงเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเช่นในกรณีของกัญชาเสรีอย่างนี้เป็นต้น แต่เรื่องที่ใหญ่มากเนี่ยคือคำถามเรื่องจริยธรรมและธรรมาภิบาล ในช่วงที่คุณพิธาบริหารบริษัท Oil for Life ของครอบครัว และก็สร้างภาพว่าได้กอบกู้บริษัทจากการขาดทุนกลายมาเป็นกำไรทำให้คุณพิธาเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาในขณะนั้น ในฐานะอายุน้อยร้อยล้านแต่หลังจากนั้นบริษัทขาดทุนจนอาจจะถึงขั้นล้มละลายแต่เรื่องนี้เนี่ยกลับเงียบสนิทเลยถ้าหากคุณพิธาไม่ได้เล่นการเมืองคงไม่มีใครไปขุดคุยขึ้นมานะครับ กรณีที่บริษัท Oil for Life ให้เงินกู้ยืมหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านบาทกับบุคคลที่ไม่เปิดเผยชื่อ ไม่มีดอกเบี้ยแถมเมื่อไม่มีการชำระหนี้คืนเนี่ยแทนที่จะฟ้องร้องก็กลับตัดเป็นหนี้ศูนย์ไป กรณีที่บริษัท Oil for Life เป็นหนี้ธนาคารอยู่สี่ร้อยหกสิบล้านบาทชำระหนี้ไม่ได้เนี่ยคุณพิธาเป็นผู้ค้ำประกันหนี้ก้อนนี้ด้วยและกำลังจะถูกธนาคารอย่างน้อยสามแห่งฟ้องให้ชำระหนี้นะครับ ไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยคุณพิธาไม่เคยชี้แจงกับสาธารณะได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวนี่เหรอครับคือจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ แล้วควรแล้วเหรอครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยจะเชิญคุณพิธาไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษแต่เพียงผู้เดียวเพื่อเป็นแบบอย่างให้นักศึกษาใหม่ในงานปฐมนิเทศหรือผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เห็นว่าคุณพิธาเนี่ยได้รับความนิยมสูงจากคนรุ่นใหม่จึงเชิญมาโดยที่ไม่ได้พิจารณาคุณสมบัติอื่นๆของคุณพิธาเลย หรือว่าเชิญมาเพื่อเปิดโอกาสให้คุณพิธาเนี่ยสร้างคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพื่อสนับสนุนให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าผมไม่ขอตัดสินกันแล้วกันนะครับว่าเหตุผลที่แท้จริงของผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เชิญคุณพิธาไปเป็นแขกพิเศษและให้แสดงปาฐกถาในงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่เนี่ยคืออะไร เพราะว่าท่านทั้งหลายที่มีเหตุมีผลพอและมีใจเป็นธรรมเนี่ยควรจะตัดสินใจได้เองนะครับ นี่เป็นประการที่สาม ประการที่สี่ครับ ผู้บริหารธรรมศาสตร์เนี่ยจะไม่รู้เลยแหละครับว่าพรรคก้าวไกลกับคณะก้าวหน้าพยายามเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยหวังจะใช้มวลชนเยาวชนหนุ่มสาวเนี่ยเป็นฐานไปในทิศทางไหน การรุกเข้าไปในโรงเรียนผ่านรูปแบบต่างๆมากมายแม้กระทั่งการจัดหลักสูตรอบรมเยาวชนก้าวหน้าของ Progressive Academy ซึ่งก็มีวิทยากรที่มีทัศนคติเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จัดอบรมมาแล้วสองครั้งนะครับ ล่าสุดแม้แต่ประเด็นที่รัฐสภาไม่โหวตให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะต้องการจะเดินหน้าแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองในทิศทางที่ลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์และเปิดช่องให้ผู้จาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันเนี่ยไม่ต้องรับโทษ ไม่เคารพความเห็นตัวแทนเสียงข้างมากที่แท้จริงนั่นก็อีกประเด็นหนึ่ง ประการสำคัญเนี่ยนะครับ เป็นแนวทางให้ท้าย แล้วก็เป็นคุณแก่ผู้ที่ต้องการจะบั่นเซาะบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เปิดช่องให้กระบวนการสร้างความเกลียดชังต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้อ่อนแอลงและเป้าหมายสูงสุดก็คือการเปลี่ยนประเทศให้เป็นไปอย่างที่พวกเขาต้องการนี่คือประการที่สี่ ประการที่ห้าครับสุดท้ายเนี่ยต้องขอประณามผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยในอดีตเนี่ยปกป้องลูกศิษย์ไม่ให้ถูกนักการเมืองหาผลประโยชน์ แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยกลับฉวยโอกาสวันพบเพื่อนใหม่เปิดให้นักการเมืองที่มีผลประโยชน์การเมืองส่วนตัว เปิดให้นักการเมืองที่มีคดีส่วนตัว เปิดให้นักการเมืองที่มีวาระเฉพาะตัวเข้ามาป้อนยาพิษให้กับลูกศิษย์คนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยมันช่างน่าสมเพชน่าละอายแล้วก็ขี้ขลาดที่อาศัยเก้าอี้ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนไหวแทนการออกหน้าเองตรงๆนะครับ